จะตายไหมเนี่ยโอ๊ยงั้นก็งั้นก็เอาไปทำก็ได้ มันแน่นแล้วอ่ะ มันรัดมันก็จะตายแล้วน่ะ
จะออกก็ไม่ได้ออกทางไหนก็ไม่รู้
ออกทางนี้แล้วทีเนี้ยออกทางนู้นไม่ได้แล้วติดเหงือกมันไปจับจับนี้ดึงเลยเนี่ย
มีปลาไหมอาร์ต
เขาให้เอามาเลย
เนี่ยข้าว
ข้าวน่ะ
บดมากอะอะ
ให้เลยไหม
ให้เลยปลาก็ตอดอะดิ ไม่กลัวปลาเหรอ
ไม่กลัว
เฮ้ย เดี๋ยวปลาตอดเอานะ
มันตอดมาหนูก็ต่อยกลับสิ
เก่งจัง ลูกไอ้ต้าเนี่ย
หนูสูงใกล้จะเท่าพี่อาร์และตรงที่พี่อาร์ยืน
ปลาเลย
ป้าเอาถุงมาใส่ดิ
อืมเข้าเหงือกมาแล้ว
อืม จะตายไหมเนี่ย
โอ้ยจะไม่เหลือแล้วอย่างนี้ด้วย
โอ๊ยงั้นก็
โอ้ย
งั้นก็เอาไปทำก็ได้
อืม
มันแน่นแล้วอ่ะ มันรัดมันก็จะตายแล้วน่ะ
จะออกก็ไม่ได้ออกทางไหนก็ไม่รู้
ออกทางนี้แล้วทีเนี้ยออกทางนู้นไม่ได้แล้วติดเหงือกมันไปจับจับนี้ดึงเลยเนี่ย
ใหญ่ตัวนี้กำลังกินฝ้ายเวลาเชื่องสามโลใช่ไหม
สามโลครึ่ง ก็ออกไปนั่นก็เป็นสามโลเพราะมันตัวใหญ่
ใส่แค่นี้พอไม่ได้ใส่เยอะหรอกผงชูรสอะ
ไม่จะไม่อร่อย ลาบหมู
รสดีอ่ะไม่พอเนี่ยหนึ่งโล
ก็มีอีกเนี่ย เกลือผมไม่มีเกลือมันมีแต่เกลือสินเทานั่นแหละ
พอแล้ว ที่เหลือนะทำน้ำจิ้มเอา
ทำน้ำจิ้มจิ้มแจ่วเหมือนวันนั้นแหละแม่
อืม
เค็มไปไหมเนี่ยโอ้โห
เดี๋ยวทำใหม่ เค็มเนื้อไอ้นั้นอะ
รสดีเค็ม
รสดีมันเค็ม
ไม่เป็นไรเกลือมันน้อย
ต้มเยอะหรอกเห็นมันมีไข่ดีปลาเนี่ย
ต้มเลยเหรอ
อืม
หืม
ต้มเลยเอาน้ำหมักด้วยเหรอ
อ่ะคลุก
ให้มันเจอจาง
ลืมใส่กระเทียมเฮ้ย
เออ
ว่าไม่ได้กินอะไร